ลุกจำเลยอ่ะ
มีมีกล้องมีกล้องตอนที่เขานี่มาไหม กล้องวงจรปิด
มี
มีไหมจ๊ะเขาเขาคือเขาไม่ลงจากรถเลยเหรอพี่เขานั่งอยู่ในรถ
เขาไม่ลงก็คืออยากจะคุยกับเขาอย่างชัดเจนว่ามาเก็บเงินเพื่ออะไร
อืม แสดงว่าเขาเพิ่งจะมาเก็บครั้งแรกเลย
ใช่ครั้งแรกเลย
อืม ครับโอเค นี่เราก็ขายของปกติเลยใช่ไหมพี่
ใช่ไปของเราปกติ
เขามาช่วงประมาณกี่โมงนะครับจากจากกล้องวงจรปิด
เที่ยงห้าสิบห้า
เที่ยงห้าสิบห้าเนาะ อืมแค่เปิดกระจกลงเนาะไม่ได้ลงจากรถ
แค่เปิดกระจก ไม่ได้เปิดสุดด้วยเนี่ย เปิดแบบแค่นี่
อืม
ก็เลย เออทำไมอ่ะ คุยกันดีๆ ก็บอกแล้วเราคุยกันดีๆ พี่ไม่มีอะไร
แล้วเขาก็ขับรถไปเลย
ถอยหลังถอยหลังไปประมาณ
ถอยหลัง
สองเมตรอ่ะ แล้วก็เพียงข้ามฝั่งไป
ครับ
ก็เลยไม่รู้เหตุผล
ขายมานานยังพี่ร้าน
ปีนึง
ตกใจไหมพี่เจออย่างนี้
ไม่ตกใจอ่ะ แค่เราอยากรู้ความ ไม่นอนไปไม่เคยบอกมา
อ๋อ อะไร
เขาบอกว่าเนี่ยพี่เอาใครมาเก็บเงินก็เอาเนี่ยให้เขาดูว่าเขาได้เก็บ รวมมาหมดแล้วของแต่ละหน่วยงาน
อืมเขาจะให้เอาแปะไว้ที่เราแปะไว้ที่หน้าร้านเอาติ๊กเกอร์ที่แปะไว้ที่หน้าร้านเนาะอ๋อ
อ่า ว่าอันนี้มีคนมาเก็บแล้วอะไรอย่างเงี้ยบอกเออมาเอาไหมพี่เอาไหมพี่เดี๋ยวใครมา
อ๋อ ว่าร้านนี้จ่ายแล้วเก็บ
ก็เลยบอกเออ
อืม ครับก็ให้สติ๊กเกอร์ลายสิงโตเนี่ยมานะเพื่อแปะไว้ที่หน้าร้านเนาะ
ว่ามามีการมาติดต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม มันแค่นี้เอง
กระจิตรี
อืมเป็นสติ๊กเกอร์ลายรูปสิงโตเนาะ
ใช่
ครับเขาให้แปะไว้ที่ร้านเนาะ
รู้เลยคือเขาให้ไว้กับ
อ๋อเขาให้ไว้แค่นี้แล้วก็ถ้าเกิดมีใครมาก็ให้โชว์ให้ดู
อืม ให้โชว์ให้ดู
อ๋อ นะ ยาก ครับว่าตั้งตั้งแต่แรกนี่เป็นยังไงครับพี่
ตั้งแต่แรกว่าคือเมื่อวานเนี้ยน้องที่เป็นลูกจ้างพี่อ่ะเขาก็บอกพี่เดี๋ยวตำรวจมาเก็บเงินนะตอนสิบโมงพี่เตรียมเงินไว้ด้วยบอกก็เลยถามบอกกับน้องว่า พี่จะเตรียมเงินเพื่ออะไรเขาจะมาเก็บเงินพี่ทำไมให้เขามาคุยกับพี่
อืม ครับ
นั่นแหละแล้วสิบโมงแล้วเขาก็ไม่ได้มาตามเวลาที่เขานัด
อืม
แล้วเขาก็มาโผล่มาตอนเที่ยงห้าสิบห้าที่ปรากฏมาให้เห็น
ครับ
ว่าจะมาเอาเงินอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่ได้พูดไม่ได้เจรจาเจรจาอะไรเขาได้แต่เปิดกระจกมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
พี่ก็เลยเรียกบอกว่าพี่ลงมาคุยก่อน
อืม
เพราะอยากรู้เหตุผลที่พี่จะมาเก็บเงินเนี่ยเรื่องอะไรอยากรู้เพราะหนูก็ไม่เคยเจอแบบนี้
ครับ อืม ครับ อืม
นั่นแหละเขาก็
พฤติกรรมของเขานี่ เขามาในลักษณะแบบยังไงครับพี่?
เขามาดูแบบภูมิฐานแล้วก็ดูดีแต่งชุดนอกมา
อืม
ดูดูดีอ่ะ
ครับ
ไม่ได้แบบอะไรเลย
อืม มากันกี่คนอะครับพี่?
มาแบบเรียบๆที่มองอยู่อ่ะไม่มีสี่คนในรถใช่
มากันกี่คนอะครับ? สี่คนอืม นั่ง นั่งรถมาแต่เขาไม่ลงจากรถใช่ไหม?
นั่งรถกระบะฟอร์ดใช่
ครับ
เขาไม่ลงมาเรียกลงมาก็ไม่ลงยังไงก็ไม่ลง
อืม
เขาได้แต่ปิดเปิดรูดกระจกปิดเข้าปิดออกรูดเปิดรูดเข้ารูดออกอยู่แค่นั้นนะเราก็เขาเป็นอะไรเขาคนปกติก็มันก็รูดปื๊ดแล้วก็คุยเจรจากันอะไรกันมันก็โอเคใช่ป่ะ
ครับอืม
นี่เขาไม่ไม่ไม่คุยกับเราเลย
อืม คือไม่มีการจะพูดคุยอะไรกันเลยเหรอครับ
ไม่เลย
กับแล้วกับลูกน้องเราล่ะครับ
ได้ ได้ กับน้องน้องที่อยู่ด้วยอ่ะอีกคนนึงอ่ะอ่ะเขาแบบอ้าวตำรวจภาคไหนภาคสามหรออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาไม่ใช่
อืม อืม
อืม
ครับ
นั่นแหละแค่ได้ยินเสียงเขาแค่นั้นเนี่ย
ก็ อืม ตอนที่น้องเราบอกว่า เดี๋ยวตอน สิบ โมงเนี่ยเขาจะมาเก็บเงินเนี่ย ตรงเนี้ย ทางน้องเราได้มีการพูดคุยกับทางคนที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตรงนี้มาก่อนไหม?
น้องเคยรู้จักกันมาแบบเนี่ยแหละครั้งเนี้ยที่เขามาหาน้องเนี่ย
อืม
ที่กำลังจะให้พี่จ่ายเงินให้อ่ะน้องน้องบอกแบบนี้แค่นั้น
อืม ครับ อืม ก่อนหน้านี้ได้มี เคยมีคนที่อ้างเป็นเจ้าหน้าที่มาเก็บอย่างงี้บ้างไหมพี่?
ที่เนี่ยไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเลยมีแค่เมื่อวานเนี่ยแหละครั้งแรก
อืม
ก็เลยบอกว่าใครใครจะมาเก็บเงินให้มาหาพี่
อืม ตรงนี้เราทราบไหมเขาจะเก็บเงินไปทำอะไร?
คือไม่ทราบเลยเหตุผลที่อยากให้พี่เขาลงมาเมื่อวานเนี้ยแค่อยากรู้ว่าพี่จะเก็บเงินทำไมเก็บเงินค่าอะไรเพราะว่านี่ก็ร้านของหนูแค่นั้นเอง
อืม ครับ อืม ครับ ก็
พื้นที่ก็พื้นที่ของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
เก็บค่าอะไร
ครับ ก่อนหน้านี้ ค เราเคยมีปัญหาอะไรกับใครบ้างไหมครับ?
ไม่มีนะไม่เคยกันเลยไม่เคยมีปัญหากับใครว่าเราก็เปิดขายของเนี้ยมาตลอดที่เราทำธุรกิจของเรามา
อืม อืม ครับ เห็นว่าได้ไปแจ้งความไว้แล้ว เรียบร้อยแล้วทางเจ้าหน้าที่ว่ายังไงบ้างครับ?
ค่ะไปแจ้ง พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะรีบรีบดำเนินคดีให้ตามหาให้ว่าเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยมาแอบอ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ส่วนตัวแล้วเราเชื่อไหมว่าเขาเป็นตำรวจจริง ๆ?
แต่คือคือมองว่าเขาเป็นตำรวจน่ะเขาดูแบบภูมิฐานแล้วก็ดูดูเรียบร้อยอ่ะ
อืม ครับ มีการแบบเหมือนจะข่มขู่ เหมือนจะ เหมือนจะไม่มีอะไรเลยพี่
ไม่มีอะไรอ่ะเขาไม่ได้ข่มขู่อ่ะเขาเขามาแบบเรียบร้อยมาก
อืม เรียบร้อยเลยใช่ไหมพี่ซึ่งเรา
ใช่ค่ะ
เราเชื่อเลยว่าจาก จากลักษณะที่เราเห็น คือน่าจะเป็นตำรวจจริง ๆ
ใช่แต่เขาแค่ไม่ไม่ลงมาเปิดเผยแค่นั้นเอง
อืม อืม คุ้นหน้าบ้างไหมพี่ อะ ที่เราเห็นอะ คุ้นหน้าว่าเป็นคนในพื้นที่แถวนี้บ้างไหม?
คนกลุ่มนี้ไม่คุ้น
ไม่คุ้นเนาะ
ใช่เพราะว่าเราไม่เคยไปยุ่งกับเขาอยู่แล้วไงต่างคนก็ต่างอยู่
อืม ครับ แล้วหลังจากที่เขามา มา มาจะเก็บเงินจากเราเนี่ย แล้วเขาไม่ได้ ไม่ได้เงินไปเนี่ย หลังจากนั้นเขามาวนเวียนแถวหน้าร้านเราอีกไหม?
ที่เราไม่ได้เขาแค่มีพฤติกรรมที่แบบว่าถอยหลังออกไปแล้วก็เคลื่อนออกไป
อืมแต่หลังจากนั้นมา
ที่ที่
เขา คือเขาก็ไม่ได้มาวนเวียนหน้าร้าน ไม่ได้มาแถวบ้านเลยนะไม่ได้สนใจเนาะ
คือเราไม่ได้สนใจต่อแล้วว่าเขากลับลำรถหรือเปล่าเลยคือเราไม่ได้สนใจตรงนั้นแล้วไง
ครับ
เราแค่คิดว่าเขามาทำทำไมทำเพื่ออะไรแค่นั้นเอง
อืม ครับ เขา เขามากับเจ้าหน้าที่ แล้วเจ้าหน้าที่ให้เอกสารอะไรมาบ้างไหมครับพี่?
พี่เขาไม่ได้ให้เลยแต่เราได้เซ็นเอกสารไปสองใบที่เป็นลายพิมพ์ของพี่แต่ได้อ่านแล้วตรวจสอบคือตรงตามที่เราได้แจ้งไปแต่มีใบใบกระดาษอีกหนึ่งใบที่พี่เขาบอกเป็นบันทึกประจำวันเป็นลายเขียนอันนั้นคือเราไม่ได้อ่านเราก็เซ็นเซ็นให้พี่เขา
ครับ อืม อ๋อ แค่ไปลงบันทึกประจำวันไว้เหรอครับพี่ ไม่ได้ไปแจ้งความ
ใช่ บันทึก
แค่บัน เจ้าหน้าที่แค่ให้บันทึกประจำวันไว้เฉย
ก็คือสอบปากคำแล้วพี่เขาก็พิมพ์
ๆครับ อืม แต่ว่าไม่ได้ให้เอกสารอะไรมาเลย
ไม่ได้ให้อะไรมาเลย
ตรงนี้เรา เราสงสัยไหมว่าทำไมแล้วเจ้าหน้าที่ถึงมาให้เอกสารอะไรมา
ก็สงสัยอยู่เหมือนกันแต่ก็เราก็คิดว่าคงไม่มีอะไรกับเราว่าเราคิดดี
อืม ครับ อืม ตรงเนี้ยพี่เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยไหมครับพี่?
ถามว่าก็ก็เป็นห่วงนะใครๆก็รักชีวิตตัวเองแต่ถามว่าสิ่งที่เราทำเราก็เราเราทำเพื่อความถูกต้อง
อืม อืม ครับ
ทุกอย่างมันก็ต้องอยู่ที่ความถูกต้อง
อืม ครับ
แล้วก็ก็ไม่อยากให้คนคนอื่นแม่ค้าที่เป็นเหมือนเราเนี่ยเดือดร้อนไม่อยากให้เขาเป็นแบบนี้
อืม ครับ
เราก็ทำมาหากินกันโดยสุจริตกันอยู่แล้ว
อืม เห็นว่าพี่แบบว่ามีความระแวงเหมือนกันในช่วง ช่วงเช้าวันนี้
ถามว่าเช้านี้ก็ก็คิดว่าใครจะมาหาอีก <laughs> อืมใช่เราไม่รู้เลยเพราะเราเราไม่ได้คิดลบอ่ะเราบอกน้องว่าเราบวกตลอด
เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนาะ ครับ อืม อืม พร้อมบวกนะครับพี่
เราบวกตลอด
<laughs> ครับ โอเค ขอบคุณครับ